Everybody get up, it's time to slam now.
ช่วงเวลาสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้มีการเปิด beta test ของ Diablo 4 อีกรอบ ซึ่งทาง Blizzard เรียกการ test ครั้งนี้ว่า Server Slam หรือการให้ผู้เล่นเข้าไปช่วยกันถล่มเซิร์ฟเวอร์ของตัวเกมเพื่อจะดูว่าเมื่อถึงเวลาเปิดให้เล่นกันจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่เขาเตรียมกันไว้มันจะรองรับกับจำนวนคนไหวไหม จากที่ผมไปลองถือว่าเยี่ยมเลยครับ ล็อกอินได้ปกติ ใช้เวลาแป๊บๆ แถมในตัวเกมยัง optimize มาดีขึ้น อาการหน่วงอาการ lag หายไปเยอะ จะมีอยู่บ้างก็บางที่บางสถานการณ์เท่านั้น ทางผู้พัฒนายังบอกด้วยว่า beta test ครั้งนี้จะเป็นประสบการณ์ที่ใกล้เคียงกับตัวเกมจริงๆมากที่สุดนะครับ อีกประมาณ 3 อาทิตย์เราจะได้เล่นตัวเต็มกันแล้ว เพราะงั้นวันนี้เราไปดูกันดีกว่า ว่ารายละเอียดของ Diablo 4 จะมีอะไรกันบ้าง เรื่องราวดำเนินต่อจาก Diablo 3 Reaper of Soul ที่เราสามารถกำจัด Diablo และเทวทูตแห่งความตาย Malthael พร้อมทั้งทำลาย Black Soul Stone ลงได้ เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้มนุษย์ใน Sanctuary ต่างล้มตายกันเป็นจำนวนมาก วันเวลาล่วงเลยผ่านไป ในขณะที่ทุกชีวิตกำลังดิ้นรนเพื่อก่อร่างสร้างตัวใหม่ ภัยร้ายดำมืดก็ค่อยๆ คลืบคลานเข้ามาปกคลุมดินแดนแห่งนี้อีกครั้ง Diablo 4 จะทิ้งช่วงจากภาค 3 เป็นเวลา 50 ปี หลังจากสงครามจบลง มนุษย์พยายามกลับมาใช้ชีวิตกันอย่างปกติให้ได้ แต่แล้วลิลิธลูกสาวของเมฟิสโต จอมปีศาจแห่งความเกลียดชัง ก็ได้ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาด้วยพิธีกรรมบางอย่าง ในอดีตกาลสงครามระหว่างเทวดากับปีศาจมีมาอย่างต่อเนื่องยาวนานไม่จบไม่สิ้นทำให้เริ่มมีกลุ่มของทั้งสองฝ่ายที่เบื่อหน่ายกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งในนั้นก็รวมไปถึงลิลิธและเทวดาอินาเรียส ครั้งที่ทั้งสองเข้าห้ำหั่นกัน ลิลิธสามารถจับตัวอินาเรียสไปได้ ในขณะที่กำลังจะเริ่มทรมานอินาเรียส เธอกลับค้นพบว่าเขาเองก็มีความคิดหรือมุมมองต่อความขัดแย้งที่เกิดขึ้นคล้ายๆกัน ทั้งสองร่วมมือกันขโมย World Stone ซึ่งเป็นคริสตัล gem ขนาดใหญ่ที่มีพลังในการสรรสร้างสิ่งต่างๆ และเอามันมาก่อร่างสร้างดินแดนที่มีชื่อว่า Sanctuary เพื่อหลบหนีจากสงคราม ถึงจะมีเป้าหมายเดียวกันแต่ด้วยธรรมชาติของทั้งคู่ที่แตกต่างทำให้ความร่วมมือในครั้งนี้อยู่ไม่ยั่งยืนนัก อินาเรียสและลิลิธยังคงต่อสู้กันเองมาตลอด ครั้งสุดท้ายที่ทั้งสองปะทะกันก็เป็นทางอินาเรียสที่สามารถจับลิลิธเข้าไปขังอยู่ในมิติแห่งความมืดได้ ทุกๆอย่างดูเหมือนจะเข้าทางอินาเรียส แต่สุดท้ายสวรรค์ก็ค้นพบถึงสิ่งที่เขาทำ ทำให้อินาเรียสถูกจับและส่งตัวให้นรกเพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนในการสงบศึกของทั้งสองฝ่าย การกลับมายังโลกที่เคยเป็นของทั้งคู่ครั้งนี้ก็ไม่รู้ว่าจุดประสงค์คืออะไรกันแน่ ลิลิธเองต้องการอะไร และเทวดาอินาเรียสจะมีบทบาทยังไง รวมไปถึงการที่มนุษย์อย่างเราๆที่อยู่ท่ามกลางการรบราฆ่าฟันของเทวดากับปีศาจมาตลอด จะต้องทำอะไรกันอีกบ้าง ต้องไปหาคำตอบกันต่อในแคมเปญหลักของ Diablo 4 แล้วครับ Gameplay หลักเป็น action RPG Hack and Slash มุมมองด้านบนเฉียงๆแบบ isometric อย่างที่เคยเป็นมาตลอด เราเลือกหนึ่งตัวละครจาก 5 อาชีพเพื่อออกเดินทางปราบปีศาจร้าย เก็บ level loot ของเพื่อพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น เพียงแต่การออกสำรวจใน Sanctuary คราวนี้จะไม่เหมือนภาคก่อนหน้า ภาคหนึ่งนั้นเป็นเส้นตรงง่ายๆเดินทางลงไปใต้ดินทั้งหมด 16 ชั้น ส่วนภาค 2 และ 3 มีการเล่าเรื่องเป็น chapter ซึ่งแต่ละตอนเนี่ยก็จะมีการย้ายเมืองหรือว่าย้ายพื้นที่ แต่ก็ยังคงความเป็นเส้นตรงอยู่ พอมาในภาคที่ 4 ภาคนี้เนี่ยจะยังเล่าเรื่องเป็น chapter อยู่เหมือนกันนะครับ แต่เปลี่ยนการออกสำรวจเป็น Open World เต็มรูปแบบ ตัวเกมจะโยนแผนที่ขนาดใหญ่มาให้เรา map หนึ่งโดยที่มันเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นโซนต่างๆทั้งหมด 5 ตอนเพื่อดำเนินเนื้อเรื่อง เรามีอิสระที่จะไปทางไหนก่อนก็ได้ เพียงแต่เกมเนี่ยก็จะไกด์ให้เราโดยใช้ quest หลักนะครับ หรือบางพื้นที่ก็อาจจะปิดกั้นไว้ก่อนบ้าง เพื่อไม่ให้เราออกนอกลู่นอกทางมากเกินไป เท่าที่สังเกตจาก beta เนี่ยยังมีลักษณะที่ว่าเราเดินทางไปไกลๆได้เลยครับ เพียงแต่ยิ่งห่างออกไปเนี่ย monster ก็จะโหดมากขึ้นทำให้ต้องกลับมาเก็บประสบการณ์หรือว่าดำเนินเนื้อเรื่องหลักกันก่อน นอกจากนี้ใน World ที่เล่นอยู่นั้นจะมีลักษณะเป็น multiplayer อยู่ด้วย เรามีโอกาสได้พบเจอผู้เล่นอื่นในตัวเมืองนะครับ หรือว่าร่วมกันช่วยผ่านอีเวนต์ต่างๆที่กระจายอยู่ตามแผนที่ คือมันไม่ได้เป็น MMO เต็มขั้นแบบว่าเจอทุกคนที่ลงชื่ออยู่ในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันอะไรแบบนั้นนะ เท่าที่พบเจอคือน่าจะสุ่มคนที่มีเลเวลใกล้เคียง หรือว่าคนที่กำลังทำกิจกรรมแถวๆนั้นเนี่ยให้มาปรากฏตัวให้เราเห็นทำให้เกมมันดูไม่เหงาแล้วก็มีชีวิตชีวามากขึ้น อาชีพหรือว่าคลาสในเกมจะมีให้เลือกทั้งหมด 5 อาชีพ ซึ่งถ้าใครที่เป็นแฟนๆซีรีส์นี้อยู่แล้วก็น่าจะคุ้นเคยกับทั้ง 5 นี้เป็นอย่างดีเลยครับ เรามาเริ่มกันก่อนที่ Barbarian melee class ที่มีมาตั้งแต่ภาค 2 ต่อเนื่องกันมาจนถึงภาค 4 Barbarian นั้นเน้นการโจมตีระยะประชิดทางกายภาพที่รวดเร็วรุนแรง อีกทั้งตัวเขาเองยังมีความแข็งแกร่งแถมสวมเกราะหนักนะครับทำให้อึดถึกทนมากกว่าคลาสอื่น ความพิเศษอีกอย่างของคลาสนี้คือการที่สามารถถืออาวุธติดตัวพร้อมกันได้ 2 ลักษณะ ทั้งอาวุธ 2 มือขนาดใหญ่ สลับไปมากับอาวุธมือเดียว บวกเข้ากับระบบใหม่ที่สามารถกำหนด skill ให้กับอาวุธนั้นๆที่เราถืออยู่ทำให้การเปลี่ยนอาวุธเพื่อใช้งานเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็เพิ่มการเล่นที่มีความลุ่มลึกมากขึ้น คลาสถัดมา Sorceress ถือเป็นอาชีพที่ไม่เคยห่างหายไปไหนเพราะมีมาตั้งแต่ภาคหนึ่ง แม่มดหรือพ่อมดผู้ใช้เวทมนต์สายธาตุทั้ง 3 อย่างไฟน้ำแข็งและก็สายฟ้า ซึ่งการโจมตีของคลาสนี้เนี่ยถือว่ามีพลังรุนแรงมากที่สุด แต่ก็แลกมากับการที่พวกเขาบอบบางเอามากๆ ใน beta ถือเป็นคลาสที่ผู้เล่นให้ความสนใจมากที่สุดตัวหนึ่งเลยครับ เพราะ Sorceress นั้นแข็งแกร่งเอามากๆตั้งแต่ต้นเกมทำให้มีข่าวคราวว่าบาง skill เนี่ยอาจจะต้องถูก nerf ลงบ้าง อาชีพที่ 3 Rogue การกลับมาอีกครั้งของคลาสโจมตีระยะไกลจากภาคแรกที่เน้นการใช้ธนูเป็นหลัก มาในภาคนี้ถูกปรับจูนใหม่หมด ให้อารมณ์เหมือนเอาอาชีพจากภาค 2 และ 3 มายำรวมกัน Rogue ยังใช้ธนูได้เหมือนกับ Amazon และ Demon Hunter เพิ่มการโจมตีระยะใกล้โดยการใช้มีดหรือว่าดาบ และตัวเขาเองยังสามารถใช้กับดักได้แบบเดียวกับ Assassin หรือว่า Demon Hunter ด้วย เท่าที่ได้ลองผมว่าเป็นตัวละครที่มีรูปแบบการเล่นหลากหลายตัวหนึ่งเลยครับ การโจมตีเน้นความรวดเร็ว ความถึกอาจจะไม่มาก แต่ก็อาศัยค่าการหลบหลีกที่ค่อนข้างสูงกว่าตัวละครอื่นๆ ตัวละครที่ 4 Necromancer อาชีพนี้น่าจะมี fanbase หรือคนที่ชอบติดอกติดใจกันมาตั้งแต่ภาค 2 อยู่พอสมควรเลยครับ ใน Diablo 4 มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไปบ้าง แต่ผมมองว่า core หลักของการเล่นนั้นยังไม่เปลี่ยนมากนัก รอบนี้แก๊งกองทัพโครงกระดูกนั้นเราสามารถเรียกใช้งานได้ตลอดเวลา ไม่ได้เป็น skill ที่เราต้องเลือกหามาใช้อีกต่อไป การโจมตีของ Necromancer จะแบ่งเป็นเวทมนต์3สาย กระดูกเลือดและก็เงา ซึ่งทั้ง 3 เท่าที่ลองสัมผัสเนี่ยไม่ได้เป็น pure damage แบบตรงๆนะครับ แต่จะแฝง debuff อยู่ข้างในด้วยทำให้เราต้องผสมผสานการใช้เวทบวกกับกองทหารกระดูกของเราเสริมกัน สุดท้ายคลาสที่ 5 Druid ซึ่งมีจุดเด่นที่เขาสามารถจำแลงกายเป็นมนุษย์หมาป่าหรือหมีไซส์ยักษ์ รวมไปถึงการเรียกสัตว์ป่าเข้ามาร่วมช่วยในการต่อสู้ เท่านั้นยังไม่พอ Druid สามารถใช้เวทมนต์ที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ อย่างธาตุดิน ลม และก็พายุที่มีพลังโจมตีวงกว้างได้อีกด้วย ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดอาชีพนี้ถือเป็นคลาสที่คนเล่นน้อยที่สุดใน Diablo 2 เลยครับทำให้แปลกใจพอสมควรว่าทำไม Blizzard ถึงเลือกมาอยู่ในภาคนี้ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ ว่าการปรับเปลี่ยนของผู้พัฒนาอาจจะทำให้มันเล่นสนุกก็เป็นได้ Diablo 4 สามารถปรับแต่งรูปลักษณ์ของตัวละครได้ด้วยครับ ภาคก่อนหน้า 1-3 เลือกไม่ได้ มีแค่ภาค 3 ที่ให้เลือกเพศแค่นั้น ซึ่งส่วนนี้ผมมองว่าได้อานิสงส์มาจาก Diablo Immortal เต็มๆ เราสามารถเลือกได้ตั้งแต่เพศ base ของหน้าตา ทรงผม สีผม สีของลูกตารอยสัก ซึ่งแต่ละหมวดหมู่มันอาจจะมีแบบให้เลือกไม่มากนัก หรือว่าลงลึกได้แบบเกมอื่นๆนะครับ แต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่รับได้ สร้างสีสันความแปลกใหม่ความแตกต่างได้พอสมควร สุดท้ายแล้วตัวละครแทบจะใส่ชุดเกราะกันเต็มยศ เรียกได้ว่าไม่เห็นรูปลักษณ์ข้างในกันเลย เพราะงั้นหน้าตาของตัวเราดูจะเป็นเรื่องรองลงไปเมื่อเทียบกับรูปแบบชุดเกราะต่างๆที่มีมาให้ และทางบริษัทเองก็ดูจะเน้นเรื่องของการ transmogrification หรือการเปลี่ยน skin ของชุดเกราะเอามากๆ กราฟิกที่พัฒนาขึ้น รายละเอียดของชุดต่างๆก็มากตาม เราสามารถปรับเปลี่ยนเอาตามใจอยากได้ตลอดเวลาผ่านทางตู้เสื้อผ้าที่มีในห้องพัก ทั้งรูปแบบแล้วก็สีสัน เพียงแต่เรื่องรูปแบบเนี่ยต้องอาศัยการที่เราเคยครอบครองชิ้นส่วนนั้นๆ แล้วพาไปย่อยกับช่างตีเหล็กก่อนสักครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการบันทึกใน list รายการก่อนนิดนึง การพัฒนาตัวละครหรือว่าทำให้ตัวเราเก่งขึ้น ถ้าเทียบกับ Diablo ในภาคก่อนๆถือว่ามีการปรับเปลี่ยนกันพอสมควร ตอนนี้ในเวลาที่เรา level up จะไม่มี point มาให้เลือกเพิ่มค่า stat หลักอย่างพวก Strength หรือว่า Intelligence แล้ว ตัวเกมจะเพิ่มให้เราอัตโนมัติ เหลือเพียงแค่ point ในการอัพ skill อย่างเดียวที่เราเลือกว่าจะใช้แบบไหน รูปแบบของสาย skill หรือว่า skill tree กลับมาอีกครั้ง ดูเหมือนเขาต้องการจะเอาใจแฟนๆที่ชอบลักษณะการอัพ skill แบบ Diablo 2 มากกว่า แต่พอได้ทำความเข้าใจจริงๆเนี่ย ก็พบว่ามันยังเหมือน Diablo 3 นั่นแหละครับ เพียงแต่เพิ่มส่วนดีของภาค 2 เข้ามา พอเป็นแบบนี้แล้วดูเหมือนว่าทาง Blizzard เนี่ยเขาพยายามเน้นให้ผู้เล่นจัดการผสมผสานอาวุธและชุดเกราะที่มีให้เข้ากับ skill หรือที่เราเรียกว่าสร้าง build ขึ้นมามากกว่าเมื่อก่อนอย่างชัดเจนเลยครับ ทำให้เราต้องพยายามเข้าใจถึงความสามารถที่ได้จากชุดและก็ skill ต่างๆ มากขึ้นเพื่อให้มันเสริมกันอย่างเต็มที่ ระบบ Paragon Level ที่เป็นการพัฒนาตัวละครในคอนเทนต์ Endgame ก็ถูกยกเครื่องใหม่หมด แตกต่างจากภาค 3 ที่เป็นแค่การเลือก stat เสริมเพิ่มเติมเข้าไปทีละนิด พอใน Diablo 4 มันจะมาในรูปแบบที่เขาเรียกว่า Paragon Board Paragon Board จะมีลักษณะเป็นกระดานที่มี node หลาย ๆ node วางอยู่ เมื่อเรา level up ก็สามารถเลือกได้ว่าจะอัพ node ไหน โดยที่ต้องเลือกเป็นเส้นทางต่อเนื่องกันไป ผมว่าหลาย ๆ คนที่เป็นแฟนเกมแนวนี้น่าจะคุ้นเคยกันบ้างนะครับ เพราะมองไปแล้วคล้าย ๆ ระบบของ Path of Exile แต่ความต่างของมันอยู่ที่ชนิดของ node ซึ่งได้เรียงตั้งแต่ normal magic rare node ไปจนถึง legendary node ที่เป็นการเพิ่มความสามารถพิเศษให้กับเฉพาะ skill บาง skill นะครับ พอมันมีเจ้า legendary node เนี่ยทำให้เราต้องเล็งวางแผนกันดีๆ แล้วว่า เราต้องการจะเพิ่มความสามารถพิเศษให้กับ skill ไหน แล้วจะเลือกทางเดิน node ยังไง แถมยังมี node ที่เป็นลักษณะของซ็อกเก็ตสามารถใส่ glyph หรือว่าสัญลักษณ์ลงไปเพื่อเป็นการ buff node รอบๆได้ สรุปได้ว่า Paragon Board เนี่ยมันก็เป็นเหมือนตัวที่จะทำให้เราเจาะลึกลงไปในสาย skill ของอาชีพนั้นๆ มากยิ่งขึ้น Codex of Power เป็นระบบใหม่ที่เข้ามาช่วยเสริมการสร้าง build ของเราให้มีความหลากหลายและก็ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ ลักษณะของมันจะเป็น list รายการของความสามารถพิเศษต่างๆ ที่มีอยู่ในไอเทม Legendary ซึ่งเราสามารถเก็บรวบรวมและก็เอามาปั๊มลงไปให้กับอาวุธและชุดเกราะธรรมดาได้ตลอด เพื่อทำให้มันยกระดับเป็นของ Legendary โดยวิธีการปลดล็อกแต่ละรายการนั้นคือการลง dungeon ที่กระจายอยู่รอบๆในแผนที่ครับ อีกรูปแบบหนึ่งคือการดึงความสามารถพิเศษจากไอเทมออกมา อันนี้เนี่ยมันจะไม่ถูกเก็บไว้ใน list ของ Codex นะครับ เพียงแต่ว่าจะมาในรูปแบบของของที่ไว้ใช้ปั๊มให้กับชิ้นอื่นๆได้ คือใช้ครั้งเดียวแล้วก็หายไป เช่นเพื่อนๆอาจจะได้เกราะมือ Legendary มาชิ้นหนึ่ง แต่ความสามารถพิเศษมันดันไม่เข้ากับ build ที่เราใช้อยู่นะครับ ก็เสียดายว่าเผื่อว่าต่อไปอาจจะได้ใช้ในคราวหน้า แทนที่จะเก็บเกราะทั้งชิ้นมาเนี่ย ก็จัดการดูดเอาความสามารถพิเศษมันออกมา เผื่อต่อไปเจอชิ้นส่วนมือที่เลเวลสูงขึ้นและอยากใช้ความสามารถนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ค่อยปั๊มมันกลับไป ในไลฟ์สดของทางทีมผู้พัฒนายังมีรายการหรือว่าลูกเล่นใหม่ๆที่เขาเสริมเข้ามาใน Diablo 4 อีกเยอะเลยครับ ผมพยายามเอาที่น่าสนใจมาสรุปสั้นๆนะ เริ่มกันจาก Stronghold Stronghold จะเป็นพื้นที่ที่มีตำแหน่งจุดวางแน่นอนใน map แต่ละอันก็จะมีเรื่องราวเล็กๆ และก็บอสที่แตกต่างกันออกไป เมื่อเคลียร์พื้นที่ Stronghold ได้เนี่ยก็อาจจะปลดล็อกกลายเป็นพื้นที่ส่วนกลาง Renown เป็นเหมือนค่า stat ของการมีส่วนร่วมในพื้นที่ต่างๆ ยิ่งเราทำ side quest แจมพวกอีเวนต์หรือว่าลงดัน แต้มส่วนนี้ก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น จนถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะปลดล็อกรางวัลนะครับ เช่นเพิ่มจำนวนขวดเลือดที่ถือหรือว่าได้ค่า skill point ทาง Blizzard บอกกับเราว่า dungeon เนี่ยจะมีดีไซน์มากกว่า 120 แบบ แถมยังมีระบบ Nightmare Dungeon ที่จะมีความยากมากขึ้น ของที่ loot ดีขึ้น ข้างในมี Hell Gate ที่จะคอย spawn มอนออกมารัวๆ และถ้าเล่นจนจบเนี่ยก็จะได้รางวัลเป็น glyph เอามาใส่ในสล็อตของ Paragon Board Helltide จะเป็นพื้นที่กิจกรรมที่ถ้าเราเดินเข้าไปร่วมแจม หน้าจอจะเริ่มกลายเป็นสีแดง ศัตรูที่ออกมาจะมีความแข็งแกร่งเป็นพิเศษ และถ้าเราสามารถจัดการได้เนี่ยก็จะได้รับหน่วยเงิน Cinder ที่เอาไว้เปิดหีบ Helltide Cache ซึ่งไอ้เจ้าหีบนี้มันจะกำหนดไว้เลยว่าจะ drop ของสล็อตไหนนะครับ เพราะงั้นมันก็เหมือนระบบที่เราสามารถเน้นฟาร์มของเฉพาะส่วนได้ เช่นว่าถ้าเราอยากได้เกราะส่วน body เนี่ยเราก็ได้ออกไปตามหา Helltide ที่ให้รางวัลส่วนนั้น สำหรับคนที่ชอบ PVP ก็มีพื้นที่ให้เข้าไปต่อสู้กันด้วยใน Field of Hatred เป้าหมายคือการแย่งกันเก็บ shard แล้วเอาไปทำให้บริสุทธิ์เพื่อแลกกับของตกแต่งต่างๆ คนที่เล่นโหมด hardcore ต้องระวังกันนิดนึงครับ เพราะว่าการตายใน PVP เนี่ยก็ถือว่าตัวละครเราตายไปด้วย นี่ก็คือเท่าที่เห็นคร่าวๆจากที่ทีมงานเอามาเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวไว้ไปดูกันต่อดีกว่าว่าจะมีลูกเล่นอื่นๆอีกไหมในตัวเกมเต็มนะ อย่างที่เคยเกริ่นไปก่อนหน้าว่า World ใน Diablo 4 นั้นจะมีรูปแบบกึ่งๆของ Multiplayer อยู่ ที่ที่เราสามารถพบเจอผู้คนได้ตามพื้นที่ส่วนกลางเช่นเมืองหรือว่าอีเวนต์ต่างๆทำให้คนที่โฟกัสกับการเล่นคนเดียวเนี่ยจะไม่รู้สึกเงียบเหงาเกินไปนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่อยากจอยกับผู้เล่นอื่นหรือว่าเล่นกับเพื่อนก็สามารถตั้งปาร์ตี้รวมกันได้ 4 คน ยิ่งในภาคนี้รองรับการ cross platform ทั้ง PlayStation Xbox หรือว่า PC เล่นร่วมกันได้ทั้งหมด สายคอนโซลมีพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือสามารถเล่นแบบ Couch Play หรือว่านั่งเล่นพร้อมกันบนหน้าจอเดียวกันได้ด้วย แต่ทุกคนเองก็ต้องมีบัญชี Battle.net เป็นของตัวเองนะ ผมแอบเห็นว่าเราสามารถตั้ง clan หรือว่าตั้งกิลด์ได้ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างในการรวมกลุ่มกันเยอะๆ นอกจากนี้ตัวเกมยังมีระบบ Cross Progress คือถ้าเพื่อนๆคนไหนซื้อเกมบนหลายแพลตฟอร์มเนี่ยก็ไม่ต้องไปเริ่มเล่นใหม่ เซฟของตัวละครนั้นๆจะถูกผูกอยู่กับบัญชีตัวเองเลยครับ เวอร์ชันที่วางจำหน่ายจะมี 3 แบบ Standard Deluxe และก็ Ultimate ซึ่งความแตกต่างของแต่ละเวอร์ชันจะมีดังนี้ครับ ทุกๆเวอร์ชันจะได้รับของตกแต่งตามภาพ ที่จะมีทั้งสัตว์ขี่สัตว์เลี้ยงแล้วก็แบบของชุดเกราะ ทีนี้พอขยับจาก Standard มาเป็น Deluxe จะได้ของเพิ่มอีก 2 ชิ้นคือเจ้าม้าตัวนี้พร้อมทั้งชุดเกราะของมัน นอกจากนั้นยังสามารถเข้าเล่นเกมได้เร็วกว่าแบบธรรมดาเป็นเวลา 4 วัน อีกทั้งยังปลดล็อกซีซั่น Battle Pass ให้เราสามารถได้มาซึ่งของต่างๆในซีซั่นแรกด้วย สุดท้ายแบบ Ultimate จะเพิ่มจาก Deluxe มาอีก 2 อย่าง คือได้ emote ในการแสดงท่าทางมา 1 และก็ซีซั่น Battle Pass จะให้ของตกแต่งมาเลยโดยที่ไม่ต้องเล่นเองทั้งหมด 20 tier พอพูดถึงระบบซีซั่น Battle Pass ถ้าใครที่คุ้นเคยกับ Overwatch น่าจะมองภาพรวมออกนะครับ เพราะมันเหมือนกันแทบจะถอดแบบกันมา Diablo 4 จะมีกิจกรรมซีซั่นให้เราได้เล่น โดยทาง Blizzard เองคาดการไว้ว่าจะเริ่มซีซั่นแรกเนี่ยตอนกลางเดือนถึงปลายเดือนกรกฎาคม และแต่ละครั้งก็จะใช้เวลาประมาณ 3 เดือนก่อนจะเริ่มซีซั่นถัดไป รายละเอียดที่มีในกิจกรรมก็มีตั้งแต่ของตกแต่งที่มีให้เราปลดล็อก คนที่ไม่ซื้อ Battle Pass เนี่ยก็อาจจะมีของฟรีน้อยหน่อย โดยการได้มาเนี่ยอาศัยการทำเป้าหมายต่างๆที่เกมมีมาให้นะครับ เลือกได้ว่าจะทำไม่ทำตรงไหนก็ได้ตามที่ถนัด เพื่อเก็บแต้มเลื่อน tier ปลดล็อกของต่างๆตามลำดับ แถมทางผู้พัฒนายังบอกว่ามีเนื้อเรื่องแยกย่อย ซึ่งมันจะไม่อ้างอิงถึงเนื้อเรื่องหลัก แล้วก็จะมี mechanic ของ gameplay ที่อาจจะเพิ่มเติมเข้ามา มีธีมพิเศษเป็นของตัวเอง เช่นเขาเองยกตัวอย่างว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นธีมซอมบี้เนี่ยก็อาจจะเน้นเรื่องราวหรือว่าศัตรูที่เป็นซอมบี้ และก็ชุดเกราะของตกแต่งเนี่ยที่จะเข้ากับธีมของซีซั่นนั้นๆ ราคา Battle Pass ในแต่ละซีซั่นจะอยู่ที่ประมาณ 10 US ดอลลาร์ครับ แล้วก็จะมีของตกแต่งเพิ่มเติมที่ขายแยกย่อยในช็อปอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับ กับรายละเอียดของ Diablo 4 ที่พอจะสรุปได้ก่อนที่จะไปเล่นตัวเต็มกัน จริงๆ ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยของแต่ละหัวข้ออีกเยอะเลยทำให้รู้สึกว่าคราวนี้ทาง Blizzard ดูตั้งใจทำแล้วก็เปิดเผยข้อมูลกันเต็มๆ อาจจะเพราะว่าที่ผ่านมาชื่อเสียงของ Activision Blizzard เรียกว่าไม่ค่อยดีลงเรื่อยๆเลยครับ เฉพาะในส่วนเกมของ Blizzard เองอย่าง World of Warcraft Warcraft 3 Reforged หรือแม้แต่ Diablo ก็ทำเอาแฟนๆพันธุ์แท้นั้นผิดหวังกันมาหลายรอบ แต่เท่าที่ผมลองทดสอบเบต้ามา ส่วนตัวผมให้ว่ามันดูดีแล้วก็เล่นสนุกเอามากๆ คนที่เป็นแฟนซีรีส์นี้อยู่แล้วไม่น่าพลาด เพียงแต่ต้องยอมรับว่าราคาค่าตัวของเกมนั้นสูงเอาเรื่อง ยิ่งทางฝั่ง PlayStation ยังบวกเพิ่มเข้าไปอีกจากทางฝั่ง PC ใครที่ยังไม่เคยลองหรือว่ายังไม่แน่ใจนะครับ ถ้าไม่สนใจของแถม Pre-order ยังไงก็รอทั้งส่วนของการรีวิวแล้วก็การทดสอบประสิทธิภาพกันสักนิดหนึ่งก่อนก็ได้ เรามาทิ้งท้ายกันด้วยสเปค PC ที่เรียกได้ว่าเบาๆ ไม่เรียกร้องมากเหมือนเกมอื่นๆในช่วงที่ผ่านมาด้วยครับ ขั้นแนะนำนั้นต้องการแค่ Intel Core i5 4670K หรือ AMD Ryzen 3 1300X บวก RAM อีก 16 GB การ์ดจอเป็น GTX 970 หรือ Radeon RX 470 พร้อมทั้งพื้นที่ในการติดตั้งอีก 90 GB เอาเป็นว่าเราน่าจะเล่นกันได้แบบสบายๆ ไม่ยาก
Save us.
สำหรับวันนี้ช่อง First Play ขอตัวลากันไปก่อนครับ ตกหล่นตรงไหนหรือว่าผิดพลาดยังไงในข้อมูลเนี่ย ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วย ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ